ทุกคน เมื่อเช้านะครับแอดมินก็ เอานะครับน้องนะครับต้นที่เคยวางขายหน้าบ้านนะครับ50 บาทนะครับลูกค้านะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่เคยซื้อนะครับจากหน้าบ้านแอดมินไปนะชุดนะครับต้นละ50 บาทนะครับเช็คดูดีๆนะ เมื่อเช้าแอดมินนะครับ สุ่มดึงออกมาต้นหนึ่งนะครับ เซ็ต50 บาทนะครับ แทบช็อกเลยนะเจอรากทองนะครับ2เส้นยาวเลยนะ3เส้นนะครับรากทอง 2-3 เส้นนะครับเท่าที่เจอตอนนี้มี3เส้นนะ ไม่ได้เหลืองแดดนะเพราะว่าน้องอยู่ในตุ้มนะครับ อยู่ในตุ้ม แล้วก็ถุงครอบเอาไว้นะครับอยู่ในถุงนะครับเพิ่งจะฉีกถุงเมื่อเช้าแล้วก็ แกะดินออกนะครับตอนแรกน้องเขาก็นะครับต้นนี้ เขาก็จะมีรอยด่างๆทองนิดนึงนะครับจากโคนรากนะครับ แล้วก็ใบของเขาคือรากเขา ขาวไม่ได้ขาวแบบขาวว่าโดนดินกบนะเขาเหลืองนะเหลืองทองแล้วก็แอดมินก็ เปิดดูใต้ข้างใต้ต้นแล้วนะ ใต้รากสุดเลยยาวเหลืองถึงสุดโคนแล้วไม่ใช่ขาวเพราะว่าโดนดินขาวใต้ดินนะ สำหรับท่านที่เคยปลูกก็คงจะนะครับรู้อยู่นะครับว่ารากขาวกับรากทองมันต่างกันนิดนึงนะครับ นะครับลักษณะของใบของน้องเนี่ยก็จะมีก้านแดงบ้างเป็นบางใบนะครับแล้วก็ขอบใบแดงบ้างเป็นบางใบนะครับบางใบก็นะครับด่างๆนิดนึงนะครับด่างคือไม่ใช่ด่างสีนะ ด่างคือใบเขียวไม่เต็มที่นะครับมีรอยมีลายๆนะครับใบเขียว ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยมีรอยด่างๆนะครับ แต่ขอบใบก็มีแดงบ้างเป็นบางใบนะครับก้านแดงบ้างเป็นบางก้านนะครับก็ใครมีก็ลองสังเกตดูนะครับเผื่อจะเจอแบบนี้นะครับ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับใครที่เคยซื้อไปก็ไปลองไปเช็คดูนะครับ ว่าที่บ้านมีบ้างไหม